ครับสวัสดีครับผมนายสำรวยแสงตะวันเจ้าของกิจการบ่อทองบุรี วันนี้นะครับ วันที่ 16 สิงหา ก็ได้ทำการ ผูกเสี่ยวดำนาเนี่ย มีมา 3 ปีแล้วครับ ที่บ่อทองบุรีเราได้จัดขึ้นมีเด็กทั้งหมด 9 โรงเรียน ผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นเทศบาล เมืองปกคว้านายอำเภอบ่อทองนายอำเภอเกาะจันทร์ก็มาร่วม ในงาน ผูกเสี่ยวดำนากันที่นี่นะครับ ก็ เราจะจัดขึ้นทุกปีครับเป็นศูนย์การเรียนรู้ของ อำเภอบ่อทองและอำเภอเกาะจันทร์ว่าการดำนาของเราที่เนี่ย เด็กทั้งหมดก็จะมีความรู้เกิดขึ้น ว่าการที่เรากินข้าวทุกวันเนี่ย มันทำยากขนาดไหน การปักข้าวหรือดำนาเนี่ย ก็จะสอดแทรกไปให้ เด็กเรียนได้รู้จัก ว่าการผูกเสี่ยวดำนาเนี่ย มันเป็นยังไง ก็ฝาก ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับว่าที่นี่บ่อทองบุรีเนี่ย สืบสานประเพณีและวัฒนธรรม ของ โบราณมาช้านานแล้วครับ
ครับสวัสดีครับก็วันนี้เรามาอยู่กันที่บ่อทองบุรีนะครับ ก็วันนี้กิจกรรมนะครับผูกเสี่ยวเชื่อมสัมพันธ์นะครับดำนานะครับก็เป็นกิจกรรมที่ทางบ่อทองบุรีเนี่ยซึ่งเป็นภาคเอกชนนะครับก็ได้จัดกิจกรรมขึ้นมานะครับเพื่อรวบรวมนะครับแล้วก็สร้างความรักความสามัคคีการผูกเสี่ยวก็คือการ ร่วมกันทำกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งแล้วก็ร่วมกันเป็นมิตรภาพนะครับที่ดีต่อกันนะครับระหว่างสองอำเภอนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งอำเภอบ่อทองและอำเภอเกาะจันทร์ซึ่งเป็นอำเภอเหมือนอำเภอพี่อำเภอน้องนะครับเป็นอำเภอติดกันนะครับซึ่งวันนี้เรามีทั้งผู้นำท้องที่นะครับซึ่งท่านกำนันทั้งสองท่านนะครับผู้นำท้องถิ่นนะครับทางท่านนายกนะครับเทศบาลเมืองปกฟ้าแล้วก็อบต.วัดสุวรรณนะครับอีกทั้งส่วนราชการต่างๆนะครับโรงเรียนอีกทั้ง9โรงเรียนนะครับของทั้ง2อำเภอนะครับได้มาร่วมกันนะครับสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะครับสร้างมิตรภาพนะครับในการร่วมกันดำนานะครับซึ่งในเดือนสิงหาเราดำนากันแล้วเดี๋ยวธันวาเนี่ยเราจะมีการเกี่ยวข้าวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งความสัมพันธ์เนี้ยมันจะสร้างมิตรภาพที่ดีนะครับตามวัตถุประสงค์ของทางบ่อทองบุรีที่จัดไว้นะครับก็จะเป็นการสร้างความสัมพันธ์ทำให้เด็กๆทั้ง9โรงเรียนเนี่ยได้มารู้จักกันนะครับส่วนราชการต่างๆหรือว่าผู้นำท้องถิ่นท้องที่ก็มีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนะครับเวลาการทำงานอะไรต่างๆหรือว่าการประสานงานต่างๆเนี่ยก็จะทำให้มีการประสานงานที่ดีนะครับเพราะว่าเรามีมิตรภาพที่ดีต่อกันนะครับเหมือนที่ คำพูดของท่านอดีตท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับที่ว่ารู้อะไรไม่เท่ารู้จักกันนะครับวันนี้เราก็ได้มารู้จักกันได้มาเป็นเพื่อนกันได้มาสร้างสัมพันธ์ด้วยกันทำกิจกรรมดีๆร่วมกันนะครับแล้วก็วัตถุประสงค์วันนี้ก็เป็นสิ่งดีๆมากๆนะครับที่ทางภาคเอกชนเนี่ยได้จัดขึ้นมานะครับแล้วเอาส่วนต่างๆมาร่วมกันนะครับผมว่าอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะทำให้ทั้งสองอำเภอเนี่ยสามารถเดินต่อไปได้นะครับแล้วก็มีกิจกรรมดีๆต่างๆเนี่ยถ้าเอกชนช่วยกันทำเนี่ยผมมั่นใจว่าการพัฒนาต่างๆในเรื่องของการท่องเที่ยวหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะพัฒนานะครับแล้วก็ทำให้ส่งเสริมการท่องเที่ยวของเราเนี่ยไปได้อย่างยั่งยืนนะครับแล้วก็อยากจะฝากทั้งสองอำเภอนะครับทั้งอำเภอบ่อทองและอำเภอเกาะจันทร์ซึ่งเป็นอำเภอที่อาจจะเป็นเหมือนอำเภอที่คนไม่ค่อยรู้จักนะครับก็จะฝากว่าจริงๆแล้วเรามีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาติที่สวยงามนะครับมีเขื่อนรัชโยธรนะครับที่เป็นเขื่อนอีกเขื่อนหนึ่งนะครับที่สามารถมาท่องเที่ยวได้นะครับก็ฝากทั้งสองอำเภอไว้ว่าสองอำเภอนี้ก็จะเป็นที่ท่องเที่ยวที่สำคัญที่ท่องเที่ยวทำตามธรรมชาติ ที่สำคัญอีกที่หนึ่งนะครับลองเปลี่ยนใจนะครับจากไปเขาใหญ่ลองมาที่บ่อทองและเกาะจันทร์ดูนะครับ
สวัสดีครับผมกำนันสุพัฒน์ทิววรรณกำนันตำบลเกาะจันทร์ครับ
สวัสดีครับผมกำนันสถาพรอริวัฒน์กำนันตำบลวัดสุวรรณครับ
ครับกิจกรรมวันนี้นะครับก็ได้มีการผูกเสี่ยวเกี่ยวสัมพันธ์นะครับระหว่างอำเภอเกาะจันทร์และอำเภอบ่อทองนะครับซึ่งบ่อทองบุรีนี้ก็อยู่กึ่งกลางระหว่างอำเภอเกาะจันทร์และอำเภอบ่อทองนะครับจึงทำให้เกิดกิจกรรมดีๆนี้นะครับโดยมีผู้นำเช่นท่านนายอำเภอบ่อทองและนายอำเภอเกาะจันทร์นะครับมาผูกเสี่ยว ดำนากันนะครับแล้วก็มีผมกำนันตำบลเกาะจันทร์แล้วก็ท่านกำนัน ตำบล วัดสุวรรณนะครับอำเภอบ่อทองมาผูกเสี่ยวกันแล้วก็จะมีเด็กๆจากโรงเรียนทั้งสองอำเภอนะครับมาผูกเสี่ยวกันจำนวนทั้งหมด9โรงเรียนด้วยกันนะครับ ก็โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากนะครับซึ่งเราทำมาหลายปีติดต่อกันแล้วนะครับทำให้เด็กๆทุกโรงเรียนมารู้จักกันได้มาทำกิจกรรม รู้จักวิถีการทำนา ซึ่งทุกวันนี้เด็กๆจะไม่ค่อยรู้จักการทำนาแล้วนะครับก็ จะสอนเด็กๆเพราะว่า ข้าวที่จะได้มานี่ไม่ใช่ง่ายๆนะครับให้เด็กรู้จักกินข้าวอย่าง ให้หมดไม่ให้กินเหลือกินทิ้งกินขว้างครับ
หลังจากการทำเกี่ยวข้าวนะครับ ก็เด็กๆนะครับ แล้วก็ผู้นำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านนายอำเภอทั้งสองอำเภอนะครับ เป็นกำนันทั้งสองกำนันของสองตำบลนะครับ ก็มาร่วมรับประทานอาหารร่วมกันนะครับ ก็เป็นกิจกรรมนะครับดีๆนะครับ ที่เด็กๆ แล้วก็ทางผู้นำเนี่ยนะครับ ได้มาร่วมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเกี่ยวข้าวและการร่วมรับประทานอาหารนะครับ เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างสองอำเภอนะครับ แล้วอยากจะให้สืบทอดนะครับ กิจกรรมดีๆ อย่างนี้ต่อไปในอนาคตครับ